หลังจากที่คำแยกทางกับสามี เธอต้องต่อสู้เพื่อเลี้ยงดูลูกสาว2คนเพียงลำพัง คำต้องทำงาน 10 ชั่วโมงต่อวัน และ 7 วันต่อสัปดาห์ที่โรงงานสับปะรด
แม่หนูปอกสับปะรดได้50 ลูกต่อชั่วโมงค่ะ หนูดีใจมากที่แม่ทำงานเก่ง
หลายครั้งที่คำรู้สึกเหนื่อยล้า แต่เมื่อมองหน้าลูกๆ เธอมีกำลังขึ้นมาอีกครั้ง คำตกงานและไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไป เธอไม่มีอาหาร และได้ขอยืมเงินจากเพื่อนบ้านจำนวนหนึ่ง เพื่อซื้อไข่และข้าวเหนียว เด็กๆรู้ว่าแม่ทานอาหารที่เหลือจากพวกเขา และแม่ไม่มีทางอิ่มแน่นอน มูลนิธิพันธกิจพระพรไทย ได้พบกับครอบครัวของคำ เมื่อเด็กๆทั้งสองคนได้เข้ามาร่วมในโครงการโรงเรียนเพื่อชีวิต ซึ่งเป็นพื้นที่ปลอดภัยในการดูแลและพัฒนาเด็กๆ ด้านร่างกาย จิตใจ และจิตวิญญาณ เด็กๆได้มีอาหารรับประทานอย่างอิ่มหนำ ได้รับการสอนการบ้านและสอนพิเศษวิชาต่างๆ เช่น ภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ และทักษะอาชีพ ได้เรียนบทเรียนซูเปอร์บุ๊กที่สอนด้านจริยธรรม ทำให้เด็กๆและคำมีความสุขมากขึ้น มูลนิธิพันธกิจพระพรไทย ได้สนับสนุนด้านอาชีพ โดยมอบอุปกรณ์ความรู้ในการขายและทำธุรกิจ เพื่อให้คำสามารถเริ่มธุรกิจขายกล้วยฉาบได้ จนกระทั่งเดี๋ยวนี้ คำส่งกล้วยฉาบไปวางขายตามร้านต่างๆ ในพื้นที่ระแวกใกล้บ้าน และมีเงินพอที่จะซื้ออาหาร และดูแลค่าใช้จ่ายภายในบ้านได้ คำบอกว่า เธอและลูกๆไม่รู้จะเป็นอย่างไร ถ้าไม่มีความช่วยเหลือจากมูลนิธิ ยังมีเด็กๆอีกกว่า 700 คน 11 จังหวัด ในโครงการโรงเรียนเพื่อชีวิตและครอบครัว ต้องการการสนับสนุนจากท่านวันนี้ มาช่วยกันหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความรัก ความหวัง และการช่วยเหลือให้แก่เด็กๆและครอบครัวด้วยกันนะคะ